อยู่ๆนายจ้างจะมาเปลี่ยนหน้าที่การงานของเราเลยทำโดยพลการท่านคิดว่าทำได้ไหมครับ ตามหลักแล้วเนี่ยหน้าที่การงานมันคือส่วนหนึ่งของสัญญาจ้างตอนที่เราตกลงกันทำงานว่าเราจะทำงานอะไร และนี่คือวัตถุประสงค์ของการจ้าง ฉะนั้นเงินเดือนทำงานที่ไหนทำงานอย่างไรเป็นวัตถุประสงค์ของการจ้าง ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงต้องได้รับความยินยอมอย่างชัดแจ้ง แต่ทางปฏิบัติครับเกิดมีการย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานท่านไปทำโดยที่ท่านไม่โต้แย้ง แล้วตอนนี้ท่านจะมาโวยวายตอนหลังว่าฉันไม่ยินยอมนะ ระวัง กลายเป็นการตกลงยินยอมเปลี่ยนสภาพการจ้างไปโดยปริยาย ท่านจะเถียงไม่ได้แล้วว่าท่านไม่ให้ความยินยอมมาปฏิเสธตอนหลัง เพราะฉะนั้นแนะนำครับถ้าเกิดกรณีแบบนี้นายจ้างครับควรที่จะชวนลูกจ้างมาแล้วคุยสโคปงานว่าลดงานบางอย่างลง เพิ่มงานบางอย่าง หรือเพิ่มเลยและค่าจ้าง หรืออะไรตกลงคุยกันให้ชัด ลูกจ้างครับ ถ้าท่านไม่ยินยอมท่านทำหนังสือชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ให้มีหลักฐานไว้ วิธีการส่งอีเมลด้วย หรืออะไรระวังนิดนึงถ้าท่านส่งอีเมลของบริษัท แล้ววันหนึ่งหลักฐานท่านอยู่ในอีเมลบริษัทแล้วท่านเข้าถึงไม่ได้เป็นท่านจะไม่มีหลักฐาน ถ้าจะส่งพวกนี้แนะนำส่งเป็นอีเมลส่วนตัวเข้าไป เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นลองดู HR เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน และมีข้อกฎหมายหลักกฎหมายอื่นๆ อีกมากมายเลย ถ้าท่านสนใจเรากำลังเปิดให้ความรู้ฟรีกับ HR เพื่อจะเป็นมือขวา CEO ในอนาคต ลงทะเบียนส่งอีเมล ลงคอมเมนต์กันเข้ามาว่าท่านใดสนใจบ้าง แล้วพบกันกับหลักสูตรดีๆ ที่เราจะมาช่วยเหลือ HR สู่มือขวา CEO ด้วยกันครับ
หากสนใจโครงการปั้น HR สู่มืออาชีพ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน ลงทะเบียนใต้คอมเมนต์ ด่วนจำนวนจำกัด